สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็พามาดูต้นองุ่นที่ผมได้ปลูกไว้นะครับ นี่นะครับ เพิ่งปลูกเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ก็ยังไม่มีความรู้เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ตอนซื้อมานะครับ ซื้อมา200 บาทนะครับ สั่งทาง Lazada นะครับ ก็เป็นกิ่งที่ติดตานะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ปลูกได้ ประมาณ เกือบ3 สัปดาห์แล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนซื้อมานะครับ ตรงนี้ยังไม่มีกิ่งนะครับ กิ่งที่ติดตานะครับ ต้นนี้ถูกวัวกินใบไปนะครับ ตอนมา มีอยู่ประมาณ4ใบนะครับ ก็ถูกกินใบเหลืออยู่ใบเดียวนะครับ นี่นะครับ จะแตกออกเร็วกว่าเขานะครับ อันนี้เป็นพันธุ์สกานะครับ ต้นนี้ นี่นะครับกล่องที่ทางร้านส่งมาให้นะครับ ซื้อมา3สายพันธุ์นะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น สายพันธุ์นะครับ นิ้วมือแม่มดนะครับ อันนี้ผมเหลือไว้2ใบนะครับ ก็จะแตกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ พันธุ์มานินะครับ ต้นนี้ใบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ตอนปลูกผมรองปุ๋ยคอกนะครับ นี่นะครับ เป็นปุ๋ยขี้วัวนะครับที่ ได้ดันออกมาจากคอก แล้วก็ ซื้อดิน ที่เป็นดินปลูกต้นไม้นะครับ เอามา รองก้นหลุมนะครับ ปลูกแบบไหนผมก็ไม่รู้นะครับ ก็ เปิดดูตาม YouTube นะครับ วิธีการปลูกก็ ว่า ปลูกไม่ค่อยยากก็เลยอยาก มาลองปลูกดูนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้ก็เป็น ต้นถั่วนะครับ ปลูกไว้ข้างๆเลยนะครับ ต้นถั่วโตเร็วนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ถึง2 อาทิตย์นะครับ ดู สวยมากเลยนะครับ ต้นถั่ว ส่วนแตงโมก็ ต้นแมงเต่าทองกินหมดแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ถ้าไม่โดนวัวกินนะครับองุ่นก็จะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ นี่ปลูกติดคอกวัวเลยนะครับ ยังไม่ได้ขัง ทำคอก ล้อมต้นองุ่นไว้นะครับ เดี๋ยวอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งผมก็จะถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีแนวทางการปลูกนะครับ ก็ แนะนำมาบอกใต้วิดีโอได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ